พอทุกอย่างสงบลงแล้วนะคะ ให้ช่วยตัวเองใหม่ ช่วยตัวเองไปจนถึงจุดที่ใกล้จะไคลแม็กซ์นะคะทำแบบนี้ซ้ำๆนะคะทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดนะคะล่มปากอ่าวนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำทำยังไงดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะปัญหาเสร็จไวหลั่งเร็วล่มปากอ่าวนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำมันเป็นเรื่องที่ทุกข์ใจมากๆเลยนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายด้วย ถ้าบ้านไหนนะคะ เจอกับปัญหานี้ต้องฟังคลิปนี้ให้จบเลยค่ะ แม่จ๋ามีวิธีแก้มาบอกนะคะ แล้วแบบไหนนะคะที่เขาเรียกว่าล่มปากอ่าวหรือนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำหรือว่าหลั่งเร็วค่ะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ ใช้เวลาในการสอดใส่นับตั้งแต่เริ่มสอดใส่นะคะเล้าโลมกระตุ้นภายนอกไม่นับค่ะ เริ่มสอดใส่ไม่ถึง1นาทีแล้วคุณผู้ชายก็มีอาการหลั่งออกมา นั่นแสดงว่าคุณอยู่ในภาวะล่มปากอ่าวนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ เริ่มสอดใส่ได้ประมาณ2นาทีก็หลั่งแล้ว อันนี้ก็อยู่ในภาวะหลั่งเร็วค่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชายคนไหนใช้เวลาสอดใส่ประมาณ 3-7 นาที แล้วจึงมีการหลั่ง อันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติตามงานวิจัยนะคะ แต่ก็ยังไม่ถือว่าดีมากพอค่ะ แค่พอใช้ได้ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการหลั่งนะคะ นั่นก็คืออยู่ที่ 7-13 นาทีค่ะ ถ้าคุณผู้ชายคนไหนนะคะ เริ่มใช้เวลาในการสอดใส่ประมาณ 7-13 นาทีแล้วจึงมีการหลั่ง ถือว่าเป็นสุดยอดชายค่ะกำลังดีนะคะ ไม่เร็วเกินไป แล้วก็ไม่นานเกินไปค่ะทำนานมากๆทำนานเกินไป มันไม่ได้หมายความว่าจะดีนะคะ น้ำหล่อลื่นของฝ่ายหญิงจะเริ่มแห้ง เสียดสีนานๆก็จะเริ่มเจ็บ แล้วถ้าหากว่าสอดใส่เกิน 30 นาทีแล้วยังไม่สามารถหลั่งได้ คุณผู้ชายคนนั้นอยู่ในภาวะหลั่งช้าค่ะ เป็นอาการเสื่อมสมรรถภาพอย่างหนึ่งนะคะ แต่ในประเด็นของเราในคลิปนี้นะคะ ก็คือคุณผู้ชายที่มีปัญหาหลั่งเร็วล่มปากอ่าว สอดใส่เนี่ยอยู่ที่ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็มีอาการหลั่งแล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นภาวะเสื่อมสมรรถภาพอย่างหนึ่งนะคะ วิธีแก้ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1 นั่นก็คือการปรับพฤติกรรมของคุณผู้ชายค่ะ มันมีเทคนิคในการใช้ในการปรับนะคะ นั่นก็คือใช้เทคนิค start and stop ค่ะ วิธีการก็คือให้คุณผู้ชายนะคะ ฝึกในการช่วยตัวเองไปจนถึงจุดที่ใกล้จะมีการไคลแม็กซ์จะมีการหลั่งแล้วให้หยุดค่ะ อย่าเพิ่งหลั่งนะคะ พอรู้สึกว่าใกล้จะหลั่งแล้วให้หยุดค่ะ หยุดแล้วทำใจสบายๆนะคะ ผ่อนคลาย พอทุกอย่างสงบลงแล้วนะคะ ให้ช่วยตัวเองใหม่ ช่วยตัวเองไปจนถึงจุดที่ใกล้จะไคลแม็กซ์นะคะทำแบบนี้ซ้ำๆนะคะทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดนะคะ จะทำให้คุณผู้ชายนะคะ สามารถควบคุมจิตใจ ควบคุมความรู้สึก แล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณน้องชายได้ดีมากขึ้นค่ะ วิธีที่2นะคะ นั่นก็คือให้คุณผู้ชายแอบไปช่วยตัวเองก่อนที่จะลงสนามจริงค่ะ ช่วยตัวเองในวิธีที่2นี้ไม่เหมือนวิธีที่1นะคะช่วยให้เสร็จไปเลยค่ะเมื่อคุณผู้ชายนะคะหลั่งไปแล้ว1ครั้งพอคุณผู้ชายจะลงสนามจริงเนี่ยมันจะทำให้การหลั่งครั้งที่2มันช้าขึ้นเพราะคุณจะไม่ประหม่าไม่ตื่นเต้นน้ำต่างๆมันได้หลั่งออกมาบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะรวบรวมพลังกำลังต่างๆแล้วก็น้ำในการหลั่งครั้งที่2มันก็จะใช้เวลามากขึ้นค่ะวิธีที่3ก็คือการใช้ยาช่วยชะลอการหลั่งค่ะสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาหรือว่าในอินเทอร์เน็ตออนไลน์ก็ได้ค่ะแต่เลือกยี่ห้อที่มีคุณภาพนะคะ ยาชาที่ใช้เฉพาะจุดตรงนี้นะคะจะช่วยลดความรู้สึกของคุณผู้ชายลงซึ่งวิธีการใช้อันนี้ก็สำคัญมากนะคะการป้ายยาเนี่ยหรือการสเปรย์เนี่ยต้องเริ่มจากปริมาณน้อยๆก่อนนะคะถ้าหากว่ายังไม่ชาค่อยเพิ่มปริมาณยาเข้าไปนะคะอย่าเริ่มใช้ด้วยปริมาณมากเพราะถ้าหากว่ามันมากเกินไปอาจจะทำให้คุณชาจนไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะและเมื่อทายาหรือว่าฉีดสเปรย์พ่นยาแล้วนะคะต้องทิ้งไว้ให้ยานะคะซึมเข้าไปภายในผิวหนังให้หมดก่อนนะคะอาจจะทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีก่อนนะคะและถ้าเป็นไปได้นะคะก่อนที่จะสอดใส่แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยหรือไปล้างเอาน้ำยาที่อยู่ภายนอกออกให้หมดก่อนนะคะเพราะมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยยาที่ติดอยู่ภายนอกผิวหนังของคุณนะคะอาจจะแทรกซึมเข้าไปในช่องคลอดของฝ่ายหญิงเพราะโดยปกติผู้หญิงก็เสร็จยากเสร็จช้ากว่าอยู่แล้วยิ่งถ้าหากว่าโดนยาชายิ่งลดความรู้สึกอันนี้งานจะงอกนะคะต้องระวังค่ะวิธีที่4ก็คือการใช้ถุงยางอนามัยช่วยค่ะการสวมถุงยางอนามัยจะช่วยลดความรู้สึกของคุณผู้ชายลงนะคะ แล้วก็เทคนิคให้เลือกถุงยางอนามัยที่มีความหนาปกติอย่าเลือกแบบที่บางเกินไปค่ะแต่ใส่แค่ชั้นเดียวนะคะไม่ต้องสวมถึง2ชั้นนะคะบางคนเนี่ยคิดว่าถ้าสวม2ชั้นก็จะช่วยให้ความรู้สึกลดลงมันไม่ใช่ค่ะยิ่งสวม2ชั้นมันอาจจะทำให้ถุงยางอนามัยฉีกขาดได้ค่ะวิธีที่5นะคะฝึกขมิบบ่อยๆค่ะ การขมิบหรือ Kegel exercise นะคะจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานบริเวณน้องชายของคุณแข็งแรงมากขึ้นค่ะขมิบวันละอย่างน้อย200ครั้งนะคะจะแบ่งเป็น4ช่วงเวลาก็ได้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำช่วงละ50ครั้งค่ะการขมิบนอกจากจะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทำให้คุณนะคะควบคุมการหลั่งควบคุมกล้ามเนื้อบริเวณจุดซ่อนเร้นได้ดีมากขึ้นแล้วการขมิบบ่อยๆยังช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณก้นของคุณนั้นกระชับงอนแข็งแรงดูเซ็กซี่อีกด้วยค่ะวิธีที่6คือโดยปกติฝ่ายหญิงเนี่ยจะสตาร์ทเครื่องช้าการใช้เวลาในการเผาหัวเทียนค่อนข้างนานกว่าผู้ชายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเริ่มเกมนะคะให้เริ่มที่ฝ่ายหญิงก่อน เป็นการปลุกความรู้สึก foreplay จากภายนอกก่อนนะคะเป็นการสัมผัสผิวหนังภายนอกนะคะเช่นแผ่นหลังหน้าอกริมฝีปากติ่งหูซอกคอนะคะหรือบริเวณช่วงล่างของฝ่ายหญิงก่อนนะคะรอให้ผู้หญิงเนี่ยมีความรู้สึก มากที่สุดถึงขีดสุดก่อนมีความพร้อมมากๆก่อนแล้วค่อยเริ่มเกมของคุณผู้ชายแล้วค่อยเริ่มสอดใส่ค่ะก็จะทำให้ทั้งสองคนนะคะไปถึงจุดสุดยอดเสร็จสิ้นภารกิจ Go to the moon ไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับคุณผู้ชายบ้านไหนหรือแฟนของใครนะคะที่มีปัญหาการหลั่งเร็วล่มปากอ่าวก็ลองนำเทคนิคนี้นะคะไปใช้ดูค่ะแต่ถ้าหากว่าลองทุกข้อแล้วนะคะอาการยังไม่ดีขึ้นก็แนะนำว่าควรจะปรึกษาหมอค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลใหญ่ๆเขาจะมีคลินิกสุขภาพเพศให้บริการค่ะสามารถเข้าไปพูดคุยปรึกษาได้นะคะไม่ต้องอายคุณหมอค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะขอให้ทุกคู่มีความสุข Go to the moon ไปด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ